สูตรผิวขาวขึ้นทันทีหลังทำเสร็จค่ะ สูตรนี้นะคะได้ลองทำครั้งแรกก็เห็นผลชัดเจนค่ะ ผิวขาวใสขึ้น เป็นสูตรที่ใช้ขัดตัวในสปานะคะ ใช้ได้ทั้งตัวแล้วก็ผิวหน้าค่ะ เริ่มแรกค่ะ สครับผิวกันก่อน 1. โยเกิร์ต 1 ช้อนโต๊ะ 2. กาแฟ 1 ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำสครับนะคะที่ทำเสร็จแล้ว มาทาให้ทั่วมือค่ะ ใครอยากขัดทั้งแขนก็ทาให้ทั่วได้เลย เมื่อทาแล้ว เอามือขัดวนๆ เพื่อขจัดเซลล์ผิวเก่าออกไปค่ะ โยเกิร์ตมีกรด AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายออก และก็ช่วยลดความหมองคล้ำ และริ้วรอยตื้นๆได้ ส่วนประโยชน์ในกาแฟ ช่วยฟื้นฟูผิวที่ถูกแสงแดด และก็ยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษ ทำให้ผิวใส ลดการเสื่อมโทรมของผิวไม่ให้แก่ก่อนวัยค่ะ เสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้ 20-30 นาทีจนแห้งค่ะ เมื่อครบเวลาให้นำไปล้างออก ก็จะได้ผิวใสขึ้นทันที แถมยังมีความชุ่มชื้น เมื่อเทียบกับมืออีกข้างที่ไม่ได้ขัด เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะ หลังจากสครับแล้วเรามาต่อด้วยการมาร์กเพื่อจะช่วยให้ผิวขาวนานขึ้นไม่คล้ำง่ายค่ะ 1. เจลว่านหางจระเข้ 1 ช้อนโต๊ะ 2. น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ 3. โลชั่นทาผิว 1 ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นำมาทาให้ทั่ว เจลว่านหางจระเข้หรืออะโลเวราเจล ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นขึ้น ผิวสดชื่นเปล่งปลั่งจากภายใน และก็ยังลดการระคายเคืองจากผิวที่โดนแสงแดดจนไหม้ค่ะ น้ำผึ้งมีประโยชน์ช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นขึ้น ทำให้ผิวใส และยังทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจด กำจัดสิ่งสกปรกให้หลุดออกจากผิวหนังได้อย่างล้ำลึกค่ะ เมื่อทาจนทั่วแล้วพักทิ้งไว้ 20-30 นาทีจนแห้ง และไปล้างน้ำสะอาดออกค่ะ ก็จะได้ผิวที่ดูขาวใสเปล่งปลั่ง ไม่ดูแห้งกร้านหรือว่าดำคล้ำ เหมือนอีกข้างที่เรายังไม่ได้ทานะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดี เราจะนำเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติที่ได้ผลมาแชร์กันค่ะ